สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่องกระสือยายสาย ไปดูกันเลยค่ะ ณ หมู่บ้านแห่งที่ห่างไกลความเจริญ ได้มียายสายและหลานได้อาศัยอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านเพียงลำพังกันสองคน เพราะชาวบ้านแถวนั้นลือกันว่ายายสายแกเป็นกระสือ
ทำกับข้าวเสร็จแล้วไปเรียกยายมากินข้าวดีกว่า ยายจ๋าลุกขึ้นมากินข้าวได้แล้วจ้าลำพึงทำกับข้าวเสร็จแล้ว
เออลำพึงเอ้ย เอ็งกินก่อนยายเลย ยายยังไม่ค่อยหิว
จ้ายาย ฝีมือตัวเองก็อร่อยเหมือนกันเลย เฮ้ยกินอิ่มแล้วเข้านอนเลยดีกว่า เฮ้ยตอนนี้ก็ง่วงแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยหิวเลือดหิวเลือดจังเลยหิวเลือดหิวเลือดจังเลยเออหิวเลือดหิวเลือดจังเลยหิวเลือดจังเลยหิวเลือดโอ้ยหิวเลือดหิวเลือดโอ้ยหิวเลือดตรงนี้มีเลือดแน่ฉันกินบ้างไหมหิวจังเออนี่ไง
อร่อยจังเลย โอ้ยปวดขี้ว่ะ ไปห้องน้ำดีกว่า โอ้ยจะลาดแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย กินส้มตำมาเนี่ย โอ้โห เออ โอ้ หมดกัน ส้มตำของฉัน อิ่มแล้วไปดีกว่า เฮ้ยกระสือ เฮ้ยยังขี้ไม่สุดเลยเอ้ยช่วยฉันด้วย ฉันเพิ่งเคยเห็นกระสือกับตา นอนดีกว่า เจ้ามนุษย์แกจะหนีไปไหน กลับบ้านเราดีกว่า เฮ้ยเช้าแล้วเว้ย ไปหาดูหมูดูควายดูไก่อะไรก่อน เฮ้ย อยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแสงดาวมาดูนี่สิ ทำไมสัตว์เลี้ยงของเราถึงตายหมดวะ ตับไตไส้พุงหายหมดเลย มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ก้อน ฮะ ทำไม สัตว์เลี้ยงเราตายหมดเลย ต้องเป็นฝีมือกระสือแน่ๆเลยพี่ก้อน น่ากลัวจังเลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวพี่ไปแจ้งผู้ใหญ่ก่อนให้มาดูซากสัตว์พวกนี้ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ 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 โอ้ย ใครอีกเนี่ย มีอะไรวะไอ้ก้อน ผู้ใหญ่ไปดูซากสัตว์ให้ฉันหน่อย เหมือนถูกกระสือกินเลย จริงเหรอวะไอ้ก้อน ทำไมหมู่บ้านเราเป็นแบบนี้ พี่ หนูว่านะ ต้องเป็นฝีมือยายสายแน่เลย เออ จริงสิ เห็นเขาลือกันว่ายายสายอะแกเป็นกระสือ จริงเหรอวะไอ้ก้อน จริงจ้า งั้นพวกเราไปบ้านยายสายกัน เฮ้ย ไปไป พวกเราไป ไป ไปไปพวกเรา บ้านยายสายกัน
แม่จ๋ารอหนูด้วย หนูวิ่งตามไม่ทันแล้ว แม่จ๋า
ไปไปไป พวกเราถึงบ้านยายสายแล้วเนี่ย ได้ครับ ไม่รู้ว่าแกจะอยู่ไหมเนี่ย ทำอะไรกันจ๊ะลุงผู้ใหญ่ ฉันมาหายายเองน่ะ แกอยู่ไหม
อยู่จ้าลุงผู้ใหญ่ ยายนอนอยู่บนบ้าน
ไอ้ก้อนมันเล่าให้ฟังว่ายายแกเป็นกระสือ ส่งตัวยายแกมา เพราะเมื่อคืนหมูไก่ชาวบ้านตายหมดเลย
ต้องมีการเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย เพราะเมื่อคืนยายก็นอนอยู่บ้านตลอด
แต่เมื่อคืนสัตว์ของชาวบ้านตายหมดเลย
แล้วลุงผู้ใหญ่มีหลักฐานไหมล่ะ ว่ายายของฉันเป็นคนทำ
เอ๊ะ ไอ้ก้อน เอ็งมีหลักฐานไหมวะ ไม่มีครับ แต่ฉันแน่ใจว่าต้องเป็นยายสายแน่ๆเลย
ในเมื่อไม่มีหลักฐาน ลุงผู้ใหญ่จะมากล่าวหายายฉันได้ไง ลุงผู้ใหญ่ต้องให้ความเป็นธรรมกับยายฉันนะจ๊ะ
จริงอย่างลำพึงมันพูด เอ็งต้องไปหาหลักฐานมา ได้ครับผู้ใหญ่ เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะพาชาวบ้านล้อมจับกระสือเอง ไปเว้ยพวกเรา ไปเว้ยพวกเรา เราจะได้ไปล้อมจับกระสือกัน จับให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย
โอ้ย ไปหาหิวเลือดจังเลย ไปหากินเลือดดีกว่า โอ้ย โอ้ย หิวเลือด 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 เอ้ย หิวเลือด หิวเลือด หิวเลือด
มันมาแล้ว มันมาแล้วพวกเรา เตรียมตัว เตรียมตัวระวัง ยายสายมาแล้ว เอาเลยพวกเรา มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย ตีมันเลยพวกเรา อ้า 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 อ้า
โอ้ย เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน ลำพึงเอ้ย ช่วยยายด้วย ยายเจ็บมาก ต่อไปนี้ยายก็คงไม่ได้อยู่กับหนูแล้ว เอ็งต้องสืบทอดกระสือจากยาย ถ้าเกิดเอ็งไม่สืบทอดกระสือจากยาย ยายก็คงนอนตายตาไม่หลับ ถ้าเกิดเอ็งสืบทอดกระสือจากยาย ยายนอนตาหลับแน่
จ้ายาย ลำพึงจะสืบทอดกระสือจากยายจ้ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้โห ดูสิ วัวหมูเต้น แพะไก่ ผี <laughs> บ๊ายบายค่ะ